ทำไมคุณจับโป๊ะสายสตอได้ทุกที คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าทำไมคุณจับโป๊ะสายสตอได้ทุกที ขอไพ่สำรับนี้ 5 ใบนะคะ ทำไมคุณจับโป๊ะสายสตอได้ทุกที ขอไพ่ขยายไพ่9ดาบค่ะ ขอไพ่ขยายไพ่5ถ้วยค่ะ ขอไพ่สำรับนี้ 5 ใบนะคะ ทำไมคุณจับโป๊ะสายสตอได้ทุกที Seven of Water The Hermit นะคุณเซนส์แรงเลย คุณสติสมาธิดี คุณเป็นคนจริงจัง The Death มาเนี่ย คุณเป็นคนที่แบบว่า คนจริงอ่ะ คนจริง The Star กับ The Death คนจริงมากคุณ Ten of Fire นะไพ่สรุปของคุณคืออะไร ทำไมคุณจับโป๊ะสายสตอได้ทุกที ไพ่สรุปของคุณคืออะไรคะ The Tower ขอไพ่ขยายหน่อยค่ะ ขอไพ่ขยายไพ่ The Tower หน่อย สีไม้เท้า ขอไพ่ขยายไพ่ The Death หน่อยค่ะ คุณเป็นคนที่ไม่ยอมนะ ถ้ามันไม่ใช่คุณก็ไฟเต็มที่เลยอ่ะ จัดหนักจัดเต็มเลยอ่ะ Seven of Water คืออะไรคะ ขอไพ่ขยายหน่อยค่ะ King of Water คุณแบบว่าใจเย็นนะเจ็ดถ้วยขยายออกมาเป็น King ถือถ้วย คุณใจเย็น คุณสามารถรอคอยเวลาได้อะอย่างเช่นถ้าคุณจะจับโป๊ะใครอะคุณจะรอดูเลยว่ามันจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยมันจะจับโป๊ะ คือแบบว่าไม่บุ่มบามอะคุณจะไม่บุ่มบาม รอได้เห็นไหม The Hermit แล้วคุณเป็นคนที่แบบว่าทำอะไรคุณทำจริงอะ10ไม้เท้า ถามว่าคุณก็แบบว่าถ้าคุณอยากรู้อะไรอย่างเงี้ยคุณก็ต้องได้รู้อ่ะ10ไม้เท้าเนี่ยเนี่ยคุณจะต้องได้รู้อ่ะคุณเป็นคนที่แบบว่า The Star คุณเป็นคนที่จิตใจดีนะ The Star เนี่ยบางคนรูปร่างหน้าตาดี บางคนน่ะใจดีใจเย็นน่ะKing of Water กับ The Star มาบอกว่าตัวคุณเนี่ยสามารถรอคอยเวลาได้นะ ถ้าคุณจะจับโป๊ะใครเนี่ยสายสตอนี่ไม่รอดพ้นสายตาคุณแน่นอน เพราะว่าคุณเป็นใคร คุณเป็น The Hermit คุณเป็นคนที่แบบว่าสติสมาธิปัญญาดีนะ The Hermit เนี่ยถ้าเปรียบเทียบทางโลกอ่ะถ้าเปรียบเทียบทางโลก The Hermit นี่ก็ปริญญาโทเลยนะคุณเนี่ยระดับจะได้เห็นแบบภาพชัดเจนอ่ะไพ่ The Hermit เนี่ยความหมายของไพ่อ่ะถ้าการศึกษาอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ถ้าเป็นทางธรรมอย่างเงี้ยมันก็วัดกับทางโลกไม่ได้ว่าจะเรียนจบอะไรแต่ที่แน่ๆคุณจะมีทางธรรมเนี่ยคุณก็จะมีสติปัญญาระดับสูงในทางธรรมมีศีลสมาธิปัญญาระดับสูงในทางธรรมของคุณนะThe Hermit เนี่ยสมาธิดีสติดีหรือว่ามีประสบการณ์ชีวิตนะมาแล้วสั่งสม บารมีที่ทำให้คุณสามารถ จับโป๊ะสายสตอได้อะถ้าใครมาสตอกับคุณเนี่ย เรื่องไม่ว่าจะเรื่องการงานหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามอะเรื่องราวในชีวิตเนี่ย คุณจะสามารถจับโป๊ะเขาได้เพราะว่าคุณเป็นคนที่พัฒนาศักยภาพในเรื่องของจิตวิญญาณเสมอ ดังนั้นน่ะเซนส์ของคุณจะแรงมากไพ่สามไม้เท้าเนี่ยตรงกับ The Hermit คุณพัฒนา คือในเรื่องของ เซนส์สัมผัสญาณหยั่งรู้อ่ะ คุณพัฒนาตรงนี้เสมอดังนั้นเซนส์คุณจะแรงอ่ะ เนี่ย หรือว่าถ้าเปรียบเทียบในทางโลกก็คือถ้าคุณทำงานอ่ะคุณก็จะเป็นคนที่แบบว่า ทำงานเก่งมากอ่ะ ทำงานเก่งมากในลักษณะที่ว่าคุณสามารถแบบว่า รู้ลึกรู้จริงรู้ทันน่ะรู้ทันคนที่เขา มาสตอกับคุณน่ะคุณรู้หมดน่ะ ระดับไพ่สามไม้เท้าเนี่ยถ้าบอกว่าคุณทำงานหลายอย่างก็ได้นะเนี่ย หรือว่าถ้าคุณทำงาน มี ธุรกิจกิจการอย่างเดียวที่คุณทำอยู่ งานของคุณมันก็พัฒนาไปได้ไกลแล้วอ่ะตอนนี้สามไม้เท้านี่ก็คือแบบว่า เติบโตขยับขยายมากอ่ะแบบว่าลูกค้าเยอะลูกค้าประจำลูกค้าแบบว่า คือมีลูกค้าประจำอยู่แล้วอ่ะอันเนี้ยสามไม้เท้าเนี่ยคือแบบว่า มีแต่จะเติบโตพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะสามไม้เท้าอ่ะ คือ ไพ่ไม้เท้าอ่ะมันก็ตั้งแต่1ไม้เท้า2ไม้เท้า2ไม้เท้าก็ธุรกิจส่วนตัวก็โตระดับหนึ่ง3ไม้เท้านี่คือโตขึ้นไปอีก แล้วจบด้วย4ไม้เท้าด้วยอ่ะของคุณ ดังนั้นเนี่ยกิจการงานของคุณเนี่ยแบบมีการเติบโตขยับขยายขึ้นไปเรื่อยๆอยู่แล้วอ่ะ จะมีแบบว่า มีความโดดเด่นโด่งดังอ่ะมีชื่อเสียงมากกว่าเดิมอ่ะเนี่ย เนี่ยอย่างปุบปับฉับพลันเลยอ่ะกิจการงานของคุณเนี่ยจะพุ่งแบบว่าจะพุ่งทะยานไปข้างหน้าแบบปุบปับฉับพลันเลยอ่ะ พอถึงเวลา จากที่แบบว่าเคยมีอุปสรรคปัญหาอะไรเนี่ยมันจะสามารถแก้ไขไปได้อะ ถามว่าทำไมคุณถึงจับโป๊ะสายสตอได้ทุกทีเพราะว่าตัวคุณเป็นคนที่เราบอกไปแล้วว่าเรื่องเซนส์คุณเซนส์แรงมาก แล้วก็ ในเรื่องที่ว่า ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า ไพ่ใบนี้ไพ่ Judgment เนี่ย คือคุณสามารถเห็นอะไรที่คนอื่น มองไม่เห็นอ่ะคุณจะแบบว่า คือบุญบารมีของคุณน่ะทำให้คุณได้รู้ได้เห็นอะไรที่มันมากกว่าคนอื่นน่ะ ตรงเนี้ย เพราะว่าไพ่ Judgment น่ะคือคนที่ชอบทำบุญทำทาน ชอบแบบว่าช่วยเหลือสังคมชอบทำอะไรที่เป็นสาธารณกุศลทำอะไรที่เป็นเรื่องราวดีๆชอบช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นคนมนุษย์สัตว์อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นบุญบารมีบุญกุศลที่คุณทำมาจะทำให้คุณได้รู้ได้เห็นอะไรที่ เนี่ย King of Water เนี่ยคือเซนส์เลยนะเนี่ย เซนส์แบบว่าเซนส์แรงมาก King of Water อะ แล้วเป็นเซนส์มาจากประสบการณ์ในชีวิตของคุณอย่างลึกซึ้งด้วยอะ King of Water เนี่ย เป็นถ้วยที่ใหญ่ที่สุดอะ King of Water อะ ประสบการณ์ของคุณเยอะแล้วคุณก็ยังเนี่ยไพ่เจ็ดถ้วยอันเนี้ย ก็คือเหมือนเป็น เหมือนคนที่ มองไปก็รู้อะมองเนี่ย มองพระจันทร์มองดวงดาวอย่างเงี้ยคุณมองปุ๊บเดียวคุณก็รู้แล้วเซนส์ของคุณมันบอกว่า อะไรเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ คือเซนส์แรงมากอะตรงเนี้ยไพ่ตรงเนี้ยมาย้ำอะ เนี่ย King of Water the Hermit เนี่ย Judgment เนี่ย คือค่อนข้างที่จะมาย้ำเรื่องเซนส์สัมผัสญาณหยั่งรู้ของคุณมันแรง แล้วก็มาจากประสบการณ์ในชีวิตของคุณด้วยที่ทำให้คุณได้รู้อ่ะมันเซนส์ข้างในด้วยแล้วก็ประสบการณ์ร่วมด้วยอ่ะ มันบวกกันอ่ะแล้วก็มันก็เลยทำให้คุณจับโป๊ะสายสตอได้ทุกทีอ่ะ ไม่ว่าใครจะมาสตอมาแบบ ไม่จริงใจมาอะไรกับคุณอ่ะคุณรู้หมดน่ะ คุณจะแบบว่าแต่ว่าคุณก็เป็นคนที่ The Star คุณเป็นคนที่ปล่อยวางง่ายนะบางทีคุณโดนอะไรอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ยคุณก็แบบว่าไม่ อยากไป เอาเรื่องเอาราวอะไรกับใครหรอกคุณก็ปล่อยวางอ่ะค่อนข้างที่จะแบบว่า อะไรปล่อยได้คุณก็ปล่อย อะไรแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะให้อภัยได้คุณก็ให้อภัยอ่ะไพ่ The Star เนี่ย เป็นคนใจดีอ่ะ บางคนหน้าตาดีมากด้วยนะคนที่มาดู หรือว่าบางคนเป็นคนที่โดดเด่นโด่งดังมีชื่อเสียงเลยนะ The Star เนี่ย คือคุณให้อภัยได้อ่ะคุณให้อภัยแล้วปล่อยวางเลยคือเรื่องอะไรที่มันจบมันผ่านไปแล้วอ่ะ คือแบบว่าคุณก็ ในช่วงเวลาที่ เกิดเหตุการณ์นั้นน่ะใช่อยู่ว่าคุณจะไม่ยอมอ่ะคุณจะมีการไฟอยู่ในระดับที่ว่า คุณก็ไม่ยอมอ่ะคุณจะต้องแบบว่าเอาให้รู้ดำรู้แดงกันไปเลยอ่ะในตอนช่วงเวลานั้นน่ะ เนี่ย แต่ว่าหลังจากนั้นคุณก็จะแบบว่าจะปล่อยวางอ่ะ พอคุณได้รู้แล้วอ่ะว่า เรื่องราวมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยคุณก็ปล่อยให้มันจบไปเลยอ่ะ คุณก็ถือกำเนิดเกิดใหม่ในร่างเดิมเลยอ่ะ คือแบบเหมือนแบบว่า เหมือนผีเสื้อที่ออกมาจากตัวเนี่ยตัวดักแด้ ก็คือกลายเป็นผีเสื้อตัวใหม่ที่สวยงามกว่าเดิมอ่ะคุณจะแบบว่าเหมือนจิตวิญญาณของคุณจะสูงขึ้นไปอีกเวลาที่คุณแบบว่า เนี่ยปล่อยวางให้อภัยคนที่เขามา ต่อกับคุณน่ะถึงคุณจะจับโป๊ะได้ก็ตามถึงจะเกิดเหตุการณ์ เนี้ยขึ้นก็ตามอ่ะ เราก็เข้าใจว่าคนเราอ่ะ ไพ่ห้าดาบเนี่ยมัน อาจจะมีบ้างเพราะว่าคนเราอ่ะเรายังไม่ได้แบบว่าบรรลุอรหันต์อ่ะคนเรามันก็ต้องมีอารมณ์ความรู้สึกบ้าง ระดับที่คุณเป็น The Hermit King of Water แต่ถามว่ามันก็มีความรู้สึกที่แบบว่า อยากจะไฟบ้างหรือว่าอาจจะมีเรื่องราวที่จะต้องเคลียร์ให้มันรู้เรื่อง รู้ดำรู้แดงกันไปเลยอย่างเงี้ย เอาให้มันรู้เรื่องกันไปเลยอย่างเงี้ยมันก็มีช่วงเวลานั้นนะ เป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะ นะคือถ้าไม่เคลียร์อะไรเลยเนี่ยทุกอย่างมันก็จะกลายเป็นปมนะ คือถ้าไม่ได้เคลียร์ไม่ปล่อยผ่านทุกอย่างปล่อยผ่านหมดอย่างเงี้ยทุกอย่างมันจะแบบว่า มันจะไม่จบอ่ะไม่จบในความรู้สึกคุณก็จะกลายเป็นปมฝังไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคุณก็จะแบบเป็นคนที่แบบว่าอ่ะโอเคฉันขอเคลียร์ให้จบ นะตรงจุดนี้แล้วฉันจะปล่อยวางเนี่ยคือคุณเป็นคนอย่างนี้เลยฉันจะปล่อยวางว่าโอเค ฉันไม่อยากทะเลาะแบบว่า ไปไกลหรอกแต่ว่า ถ้ามันเป็นเรื่องราวขัดแย้งอ่ะมันก็ ปล่อยให้มันจบไปนะก็คือจะปล่อยวางเลย ก็คือจะถือกำเนิดเกิดใหม่เลยอ่ะ ก็คือคุณจะเดินออกมาเลย คือ move ออกจากสถานการณ์ที่เป็นเรื่องราวขัดแย้งอ่ะ เนี่ย เรื่องราวที่เครียดอะไรอย่างเงี้ย เรื่องราวขัดแย้งอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะแบบว่า ก็จะมูฟออกมาเรื่องที่คิดมากอะไรเงี้ย มูฟออกมาอย่างเช่น ถ้าคุณเครียดเรื่องงานอย่างเงี้ย เรื่องงานคุณก็อาจจะแบบว่า เดี๋ยวขอไปพักผ่อนก่อน ไปพัก อาจจะลาพักร้อนหรือว่าไปทำอะไรที่เกี่ยวกับการพักผ่อนหรือว่า ทะเลาะกับคนในครอบครัวคุณอาจจะเดินออกมาก่อนเดี๋ยว ไปอาบน้ำก่อนละกันหรือว่าไปทำอะไรก่อนแป๊บหนึ่งคือแบบจะมุฟออกมา เพื่อให้สถานการณ์มันดีขึ้นถึงแม้เวลาช่วงเวลานั้นคุณจะรู้สึกหนักรู้สึกเหนื่อยก็ตามแต่ว่าโอเคละในช่วงเวลานั้นมันไม่มีอะไรที่ดีไปมากกว่าการที่เดินออกมา จากสถานการณ์ความเครียดนั้นน่ะ ดังนั้นคุณจะเดินออกมาเพื่อให้ คุณได้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์นี้สถานการณ์ที่มันไม่พึงพอใจไม่โอเคไม่แฮปปี้อ่ะคุณจะเอาเวลาแทนที่จะเอาเวลาไปนั่งเศร้านั่ง เพ้อพก อะไรถึง ใครก็ตามอ่ะที่คุณเคยมีประเด็นด้วยแทนที่คุณจะทำอย่างนั้นคุณก็เอาเวลาไปเนี่ย ไปต่อยอดงานของคุณไปทำอะไรที่มันเกิดการเติบโตพัฒนาขยับขยายจะไปพัฒนาในเรื่องของการเรียนการศึกษาหรือว่าพัฒนาต่อยอดในเรื่องกิจการงานหรือว่าเอาเวลาไปปลูกต้นไม้เอาเวลาไปปลูกดอกไม้เอาเวลาไปทำอะไรที่ มันจะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นมาในชีวิตเนี่ยคุณก็จะแบบว่า เนี่ย คุณจะปล่อยให้เรื่องราวเหล่านั้นน่ะมันจบไปเลยจบสิ้นไปแล้วคุณก็จะเนี่ยเอาเวลามาใส่ใจ เอาเวลามาใส่ใจในเรื่องของ กิจการงานหรือว่าบ้านเรือนของคุณอาจจะเอาเวลาไป ถูบ้านเก็บกวาดบ้านทำความสะอาดบ้านดูแลต้นไม้ดูแลใส่ใจดอกไม้ที่บ้านอย่างเงี้ยคือคุณจะแบบว่าโอเคแหละคุณจับโป๊ะสายสตอได้แล้วอ่ะคุณก็ คือ ก็จะมาใส่ใจอยู่ในบ้านของคุณอยู่ในบ้านเรือนของคุณอยู่ในครอบครัวของคุณสี่ไม้เท้าอยู่ในกิจการงานของคุณดีกว่าอย่างเงี้ย คุณทำงานเก่งมากอ่ะดังนั้นอ่ะคุณก็เลย คือคุณฉลาดอ่ะคุณเป็นคนเฉลียวฉลาดอ่ะคุณก็เลยจับโป๊ะสายสตอได้ทุกทีเลยแหละ นะ ก็ มันก็เป็น ตัวคุณอ่ะที่แบบอ่ะโอเคแหละจับโป๊ะได้แล้วก็ทำไงได้อ่ะคนเรามันก็ถ้าเขาแบบไม่จริงใจหรือว่าเขาชอบโกหกเขาชอบทำอะไร ที่มันไม่ดีอ่ะ การที่เราแบบว่าไปอยู่ ไปใส่ใจเขาอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้ทำให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้นนะคุณก็เลยเดินออกมาดีกว่าเขาจะได้รู้ตัวอย่างเงี้ยเดินออกมาก่อนเพื่อให้เขาได้รู้ตัวให้เขาพิจารณาตัวเองไปก่อนละกันอย่างเงี้ยคุณก็เอาเวลามาพัฒนางานเวลาพัฒนาเกี่ยวกับชีวิตกิจการงานการเรียนคุณเพื่อชีวิต บ้านเรือนของคุณมันดีขึ้นเพื่อให้กิจการงานของคุณมันดีขึ้นอย่างเงี้ย เนาะ คุณเป็นคนประมาณนี้ไหม คุณเป็นคนแบบ The Hermit ไหมคุณชอบอยู่ในแบบมุมส่วนตัวไหมอยู่กับการศึกษาหาความรู้อยู่กับ การพิจารณา ในเรื่องของสติปัญญาหรือว่าในเรื่องของศีลสมาธิปัญญา การทำสมาธิการมีสติอย่างเงี้ยการพัฒนางานอย่างเงี้ย คุณชอบอยู่กับสิ่งนี้ไหมชีวิตของคุณ นะ คนที่มาดูไพ่กองนี้เป็นคนที่เซนส์แรงจริงๆนะ เซนส์แรงแล้วก็ประสบการณ์ในชีวิตค่อนข้างสูง ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่อ่ะมันเป็น inner ข้างในของคุณนะ ก็ยังไงก็ตามถึงคุณจะเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะก็ อาจจะมีเรื่องราวตัวคุณอาจจะไม่ได้ไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครก็ได้แต่อาจจะเป็นอิทธิพลของคนรอบข้างที่แบบว่า ชอบแบบว่าเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตของคุณหรือว่าอยากมาทะเลาะอยากมาทำอะไรกับคุณตรงเนี้ยคุณก็ค่อนข้างที่จะ ปล่อยวางนะค่อนข้างที่จะแบบว่า คือคุณก็เข้าใจคุณเข้าใจตรงเนี้ย มันอาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งที่คนอยากเข้ามาวุ่นวายกับคุณเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นคนโดดเด่นโด่งดังเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีเป็นคนที่ ใครๆก็อยากได้ไหมหรือว่าใครๆก็อยากแบบ เข้ามามีส่วนร่วมในชีวิตคุณนะหรือว่า เขาอยากมาหาเรื่องคุณเพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ดูแบบ ใจดีใจเย็นอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ถามว่าคนอย่างคุณเนี่ย ถ้ามาหาเรื่องจังๆคุณก็จัดเหมือนกันนะ แต่ถามว่าจริงๆคุณไม่ชอบที่จะเป็นมีเรื่องกับใครหรอกนะเพราะว่าไพ่ของคุณเป็น The Death น่ะคุณเป็นคนจริงอ่ะ คือแบบว่าปล่อยให้ฉันอยู่ของฉันแบบในมุมส่วนตัวของฉันเถอะนะอะไรอารมณ์ประมาณนั้นน่ะอย่ามาหาเรื่องฉันเลยเพราะว่าถ้าหาเรื่องฉันฉันก็จัดให้ได้เหมือนกันนะอะไรประมาณนั้นนะ คือแบบว่าแล้วจัดให้แบบคนที่มีสติปัญญาแบบ ระดับสูงด้วยอ่ะแบบ คือฉลาดอ่ะจัดให้แบบคนมีเซนส์อ่ะเซนส์แรงอ่ะ คือแบบ คือจะเป็นวิธีการที่แยบยลน่ะ คือแบบว่ามีวิธีการที่แบบว่า ระดับคนแบบ คนศีลสมาธิสติปัญญาแบบระดับสูงอ่ะ นะคือ อันนี้เราไม่ได้พูดถึงการศึกษาเกี่ยวกับ ในโรงเรียนการศึกษานะแต่เราพูดถึงแบบ inner ข้างในอ่ะคุณจะแบบว่า มีตรงเนี้ยระดับสูงอ่ะ ไพ่ครูบาอาจารย์ไพ่ The Hermit เนี่ย ไพ่ คนมี sense อ่ะไพ่อย่างเงี้ย King of Water เนาะ ดังนั้นเนี่ย สิ่งแวดล้อมรอบข้างยังไงก็ตามคุณปล่อยวางได้อยู่แล้วนะจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะใครจะมาสตออะไรกับคุณอ่ะคุณรับมือได้อยู่แล้วอ่ะเพราะว่าคุณเป็น The Hermit ไงคุณเป็น King of Water นะ จริงๆคุณอยากปลดปล่อยเขาด้วยซ้ำอ่ะคนที่เขาอยากมาสตอกับคุณนะคุณอยากปลดปล่อยให้เขาแบบว่าโอเคใครแบบว่าอยากทำอะไรก็ทำไปเถอะนะ ถึงคุณจะรู้ทัน รู้ลึกรู้จริงแค่ไหนคุณก็แบบว่าอ้าวใครอยากทำอะไรทำไปเลยจ้า ทำตามอัธยาศัยได้เลยนะ เนี่ยคุณก็รู้ทันของคุณแหละนะแต่ว่าอย่ามาหาเรื่องคุณก็พอนะ ผู้คนเหล่านั้นนะสายสตออย่ามาหาเรื่องคุณก็แล้วกันนะ เพราะว่าคุณจะไม่สนใจไง นี่คุณจะเดินหนีเลยไง เนี่ย ไม่สนใจอะไรสาระคุณมอง ไร้สาระมันไม่ได้ช่วยพัฒนา จิตวิญญาณให้สูงขึ้นเลยนะ การที่ได้วุ่นวายกับสายสตอมากๆมันทำให้ปวดหัว นะคุณก็เดินหนีเลยว่า ขอพักก่อนนะสายสตออย่าเพิ่งมายุ่งกับฉันในช่วงเวลานี้นะสายสตอนะพักก่อนพักก่อนต่างคนต่างอยู่ไปก่อนนะสายสตอนะ คุณก็เอาเวลาไปพัฒนางานของคุณเลยอย่างเงี้ย เนี่ยเอาเวลาไปทำงานเลย คือมันได้ประโยชน์กว่าไงเนาะดีกว่ามาแบบนั่งทะเลาะกับใครก็ไม่รู้เนี่ย หรือว่าใครจะมาหาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยจะมายุ่งวุ่นวายอะไรกับคุณทำไมเนาะใช่ไหม มันไม่ได้ช่วยอะไรให้ชีวิตมันดีขึ้นนะการทะเลาะกันนะใช่ไหม คุณก็แบบเดินหนีเลยอะเดินหนี เดินไปทำอะไรทางอื่นอะไม่ยุ่งอะ ไม่ยุ่ง ไม่ยุ่งไปที่อื่นก็ได้อย่างเงี้ยไม่ยุ่ง เพราะว่าคุณ มีดีอยู่แล้วในตัวของคุณอะFour of Fire เนี่ยสี่ไม้เท้าคุณมีดีของคุณอยู่แล้วดังนั้นน่ะคุณไม่ได้แบบว่า อยากที่จะไป สตอมาสตอกลับมันไม่ใช่ way ของคุณนะมันไม่ใช่ way อ่ะเนี่ย ก็ อยากสตอก็สตอไปละกันนะ ฉันขอไปตามทางของฉันคุณก็แบบว่า ฉันไปอยู่ในพื้นที่ที่ไม่สตอดีกว่า เดินหนี ขี้เกียจฟัง ขี้เกียจได้ยินคนสายสตอหรือว่าขี้เกียจ ไม่อยากคุยหรือว่าไม่อยากแบบปฏิสัมพันธ์กับสายสตออะไรอย่างเงี้ย เดินหนีเลยอะคุณอะ นู่นเอาเวลาไปพัฒนางานเอาเวลาไป ทำอะไรที่มันเกิดประโยชน์นู่น อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม งานของคุณมันก็จะเติบโตสวยงามอย่างนี้ไง แทนที่จะใส่ใจนะมันก็เป็นจริงนะเห็นไหมบ้านเรือนของคุณมันก็จะสวยงามอ่ะเพราะคุณไม่ใส่ใจพวกสายสตอไง เนี่ย คุณนิ่งไปเลยดีกว่าทำเป็นหลับหรือว่าทำเป็นแบบว่า นี่มานั่งสมาธิเลย เอาเวลาไปพัฒนางานเลยหรือว่าเอาเวลาไปอาบน้ำไปไหนก็ได้ ดังนั้นก็ สายสตอก็เลย โดนคุณจับโป๊ะได้ทุกทีเลยนะ นี่แหละเหตุผลว่าทำไมคุณจับโป๊ะสายสตอได้ทุกทีเลยนะคะโอเคสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิป random ในวันนี้ก็ขอให้คุณจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ